วันนี้มาเรียนเรื่อง Fibo Time Zone นะครับ Fibo Time Zone ก็คือ เราจะรู้ว่าวันไหนกราฟจะวิ่งไปจริง หรือว่าวันไหนมันหลอกเราหลอกเบรกขั้นตอนแรกนะครับ พี่เห็นกราฟแบบนี้ใช่ไหมอ่า ขั้นตอนแรกกราฟเวลามันมัน CHoCH ใช่ไหม ตรงนี้ครับ แล้วมันก็ CHoCH ขึ้นไปใช่ไหมครับ เขาก็ต้องเขาไม่ได้ลงแบบทีเดียวนะครับ เขาไม่ได้ลงทีเดียวแล้วขึ้นไปเลย เขาต้องใช้เวลาครับ Fibo Time Zone ก็คือ ช่วยบอกวันเวลาว่าวันไหนจะไปจริง หรือว่าวันไหนจะไปหลอกหลอกเบรกก็คือทำทรงจะหลอกขึ้นให้คน buy ตามทำทรงจะทุบลง แต่ก็ไม่ไม่ไปครับ ก็แสดงว่า เขาหลอก Fibo Time Zone เอาไว้ดูว่าวันเวลาที่จะไปจริงนะครับ มันจะมีเลขศูนย์หนึ่งสองสามแล้วก็ห้านะครับศูนย์หนึ่งสองเนี่ย จะ sideway ก็คือหลอก แต่พอเข้าโซนสามถึงห้าเนี่ย ถ้าไปก็ไปจริงตามโครงสร้างที่ CHoCH ก็คือ Fibo Time Zone นะครับ มันจะเป็นเส้น เดี๋ยวต้องใช้ เอ็ม เอ ซี ดี มาคู่กันด้วยนะครับ Fibo Time Zone ก็คือตรงนี้เป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยต้องใช้ เอ็ม เอ ซี ดี มาช่วย ตรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี บอกสวิงนะครับ ตัดขึ้นตัดลง เส้นศูนย์คือตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัดขึ้น พอเรารู้โครงสร้างว่า เขา CHoCH เป็นฝั่ง buy นะครับ ก็คือปิดเหนือนี้ได้ เราจะใช้ Fibo Time Zone ตอนไหน เราก็ใช้ก็ต่อเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี เขาตัดลงนะครับ ตัดลงแล้วกราฟ ก็ทำ low ลงมาแล้วก็พร้อมด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลง และเราก็ใช้เราจะกางก็ต่อเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงนะครับ เขาอาจจะตัดลงแบบออกข้างไปไกลกว่านี้อีกก็ได้ แล้วแต่เขาจะทำราคาครับว่าเขาจะเอาไปวันไหน เราจะใช้ Fibo Time Zone นะครับ กางที่ swing low แล้วก็ swing high นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พอกางเสร็จเราก็จะได้เส้นมานะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ห้าครับ ก็คือถ้าอยู่ในโซนศูนย์หนึ่งสองเนี่ย เขาจะหลอกครับ อย่างกรณีแบบนี้ครับ ก็คือลงมาอยู่ในกรอบศูนย์หนึ่งสองเนี่ย ลงมาเนี่ยทำทรงจะหลอกก็ไม่ไป แล้วก็ขึ้นมาอีก หลอกอีก ไม่ไป ทำเหมือนเป็นสามเหลี่ยมครับ แล้วก็ลงมา ก็ยังไม่ไปครับ แต่พอเข้า แต่พอเขาเข้าถึงโซนสามถึงห้าเนี่ย พร้อมไปได้เลย พอเข้าใจไหมครับพี่พี่ เดี๋ยวพาไปดูกราฟจริงครับ ชุดนี้ต้องใช้ Fibo Cycle ครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาสอนต่อครับ ชุดนี้เนี่ยผมดูราคามาแล้วว่าเขาย่อ สามแปดจุดสอง ผมก็กาง Fibo Cycle เป้าเขาก็มาที่ตรงนี้พอดีครับ อันนี้ Day วันนะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเราก็ไปดูใน Time Frame ย่อย เอช โฟร์ ก็คือตรงนี้เราจะกางก็ต่อเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงนะครับ การที่ swing high นะครับ มาที่ swing low นะครับ ที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลง เนี่ยครับ เขาอยู่ในโซน ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย sideway หลอก ขึ้นไปก็หลอกครับ หลอก พอเบรกว่าจะขึ้นไปจริง ลงมาก็หลอกอีกครับ ว่าจะทุบลง แล้วก็พอสามเนี่ย เริ่มไปแล้ว นี่ครับ เริ่มไปจริงแล้ว เป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็ดู time frame ย่อยนะครับ อันนี้ ดูโครงสร้างของ เอ็ม เอ ซี ครับ ต้องไปดู เอช วัน เนี่ยครับ พอราคาปิดต่ำกว่าไส้นี้ก็ CHoCH ใช่ไหมครับ พอ CHoCH แล้วเราก็รอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น แล้วกาง Fibo Time Zone ครับ เห็นไหมครับพอเขาขึ้นหลอก หลอกนะครับ แล้วก็พอโซนสามถึงห้าเนี่ย ไปจริง ตลาดเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ เราต้องเรียนรู้ให้เร็วครับ เรียนรู้สถานการณ์ให้เร็ว
คือต้องรอ CHoCH เอ่อถึงจะกางได้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รอ CHoCH แล้วก็รอ BOS เพราะว่า เพราะว่าลงมา เขาต้องใช้เวลาครับ เขาไม่ขึ้นพักตัวไปหกสิบเอ็ดจุดแปดอะไรพวกนี้ปุ๊บแล้วลงเลยเป็นไปไม่ได้ครับ เขาต้องใช้เวลาในการสะสมพลังครับ โดยการ sideway ครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะไปตอนไหน หรือว่าหลอก ก็มีประมาณนี้ครับ Fibo Time Zone ใช้หาวันเวลาว่าจะไปจริงตอนไหน ตอนไหนวันเวลาไหนหลอกโซนไหนกรอบไหนคือโซนหลอกศูนย์หนึ่งสองเนี่ยคือหลอก แต่พอเขาถึงสามถึงห้าเนี่ยจะไปจริงๆแล้วพอถึงเวลาเขาสะสมพลังพร้อมไปแล้ว